สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงจะพาทุกคนมาตักเพชรอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขออภัยในความเสียงอูอีด้วยนะคะเพิ่งหายจากการเป็นโควิดค่ะ วันนี้พิงตั้งใจที่จะตักน้องกระต่ายสีฟ้าตัวนี้กลับบ้านให้ได้นะคะ มีหลายๆคนสงสัยว่าตัก1ครั้งใช้กี่เหรียญและ1เหรียญเท่ากับกี่บาท เดี๋ยววันนี้เรามาตอบคำถามกันค่ะสำหรับการตัก1ครั้งนะคะ จะใช้ทั้งหมด2เหรียญค่ะ ซึ่ง1เหรียญจะเท่ากับ10บาทนั่นเองนะคะ เท่ากับตัก1ครั้งเสีย20บาทค่ะ และมีอีกหนึ่งคำถามที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยก็คือ พี่คะทำไมพี่ตักง่ายจังเลย หนูตักแล้วทำไมไม่เห็นได้ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะคะทุกคน อยากจะบอกว่ากว่าพิงค์จะได้น้องตัวใหญ่มาเนี่ย ก็ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ จะมีแค่บางคลิปเท่านั้นนะคะ ที่ฟลุกได้น้องตัวใหญ่แบบง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างน้องคนนี้นะคะ พิงค์ใช้เหรียญไปเยอะมากๆทุกคน อย่างคลิปนี้นะคะ พิงค์ตักถึง 15 ครั้งกว่าจะได้น้องกระต่ายมาค่ะ บางครั้งจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะคะ แล้วก็ขาของตัวเครื่องเล่นด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ หลังจากที่พิงค์หยอดไปทั้งหมด 15 ครั้งค่ะ พิงค์รู้สึกว่ามีแนวโน้มจะได้พิงค์ก็ไม่หยอดต่อนะคะ และอันนี้ก็คือเราได้มาแล้วนะคะ น้องกระต่ายตัวสีฟ้าของเรา ซึ่งใช้เหรียญทั้งหมด 30 เหรียญนะคะ และนี่คือผลประกอบการค่ะ